เดินทางไปเกาะกับบริษัทเรือเร็วลมพระยาจำกัด ใกล้ที่ไหนจองที่นั่น EP สาม ไปกันต่อกับสาขาทางภาคใต้ สาขาที่ เก้า สาขาสุราษฎร์ธานี สาขาสุราษฎร์ธานีมีหลายจุดให้บริการเลยนะ มีท่าเรือให้บริการ สอง ท่าเรือด้วยกัน ได้แก่ ท่าเรือดอนสักที่จะให้บริการด้วยเรือคาทามารานไปยังเกาะต่างๆ สามารถติดต่อได้ทางเบอร์โทรที่ขึ้นนี้ได้เลย และท่าเรือที่ สอง ท่าเรือปากน้ำตาปี ที่จะให้บริการด้วยเรือสปีดโบ๊ทซึ่งท่าเรือจะอยู่ไม่ห่างกับตัวเมืองเลย หมดห่วงเรื่องของกินของช็อปและที่พักไปได้เลย เรายังมีจุดจำหน่ายตั๋วที่อยู่ในสนามบินสุราษฎร์ธานีด้วยนะ ซึ่งตั้งอยู่ในอาคารขนส่งผู้โดยสารสาธารณะอาคารใหม่ จะ walk in หรือโทรจองได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ ยังยังไม่หมดนะ ยังมีจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟและสนามบินจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อพาผู้โดยสารขึ้นรถบัสเดินทางไปยังท่าเรือ ไปกันต่อกับทะเลฝั่งอันดามัน สาขาที่มีให้บริการเราก็มีนะ สาขาที่ สิบ สาขาภูเก็ต สาขาภูเก็ตอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลภูเก็ตเฟสติวัล ภูเก็ต เมืองแห่งเสน่ห์ทางทะเลและสีสันแห่งเมืองท่องเที่ยว สาขาที่ สิบเอ็ด สาขากระบี่ ที่เที่ยวที่จังหวัดกระบี่มาทั้งทีก็ต้องไปให้คุ้ม ออกสู่โลกทะเล พักผ่อนสูดอากาศสดชื่นให้เต็มปอด ครบแล้วกับทุกสาขาที่เรามีให้บริการ มีให้บริการมากกว่า สิบ สาขาจริง ๆ นะ สะดวกสบายใกล้ที่ไหนก็จองที่นั่นได้เลย ติดต่อสำรองที่นั่งและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ด้านล่างนี้ และติดตามช่องทางออนไลน์ของเราเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และสาระดีๆ สำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อยากรู้เรื่องอะไร อยากให้เราไปเจาะลึกที่สาขาไหน สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะ